ค่ะ ใช่ เห็น เห็นแบบเดียวกันนั่นแหละ ตัวใหญ่มากเลยนะ แล้วเลขห้านี่ใหญ่กว่าเพื่อนค่ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โอ้อาจารย์ตกพระเจ้าอาจารย์เดืออาจารย์ก่อนเดืออาจารย์โอ้อาจารย์อาจารย์โอ้โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นอาจารย์โอ้
ลุกขึ้นจ้าลุกขึ้น
โอ้อาจารย์มันสั้นครับมันสั้น มันสั้นมันสั้น
ไหนครับ
จดให้หน่อยมันมองไม่เห็น
ครับอธิการอาจารย์อาจารย์อาจารย์ใบนะครับ อาจารย์
เห็นตัวไหน
อาจารย์ป้อมนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ลุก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 
เอาเอานี่
อาจารย์เขียนได้หน่อย
เอานี่เขียนให้หน่อย
เรียกอะไรอาจารย์
อ่าเห็นตัวไหนเนาะอยู่หมองนี้
อืมเอากระดาษเขียนเลยครับ
อยู่เห็นบ่เห็นตัวขู่รู้เลยครับอยู่นี่
เห็นคือกัน
ง่ายมานี่ตัวนี้ตัวนี้นี่เป็นตัวนี้เดี๋ยวเชียร์ในเมืองเด้อ
เห็นคือกันนี่จ้ะ
เราเขียนเบิ้งได้
ครับผม
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนดูก่อนว่าจะเห็นตัวเดียวกันไหม
เอาตัวไหน อืม ตัวเดียวกันไหม
ตัวไหนเนาะนี่เนาะเด็ดจะแห้งเลย
อ่ะ
สี่เจ็ดสี่โอ
โอ้สี่เจ็ด้สี่
เห็นสี่เจ็ดสี่แอดมานี่เห็นตัวไหนแอดมานี่คิดว่าเห็นเจ็ดสี่เห็นอยู่ไส
สี่เจ็ดสี่
ไม่นี่แอดมินีเห็นเป็นสองแอดมินีเห็นเป็นเลขสอง
อ๋อ แอดมานี่เห็นเลขสอง
อันฟิวเห็นห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
แอดตัวเห็นห้าเจ็ดสี่อ่ะ
อ๋อ
นี่ตรงนี้นะอาจารย์
โอ้ยจะตกอีกแล้ว
นี่น่ะนี่แหละตรงนี้แหละ
โอ้นั่นไงเลขสี่นะโอ้มันยืนไม่ได้
สี่แล้วบอกโอ้ยแอดมินีเห็นเป็นเลขสอง
อืม อ่าดูเอานะครับคุณผู้ชมนะ
สี่เจ็ดสี่ใช่ไหมอาจารย์
สี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่อืมอาจารย์เดี๋ยวขอดูหน่อยสิเนี่ย เอาเป็นว่าของอาจารย์ป้อมนะฮะอาจารย์ใบเราเห็นสี่เจ็ดสี่เอาสองอันนี้ดีกว่าชัดๆเนาะกล้วยของใครปลูกนั่นเนี่ย
กล้วยของแม่แม่น้องแตง
แม่น้องแปง
น้องแตงน้องแตงเขาที่ถูกเจ็ดสิบสองล้านน่ะเจ้าของศาลเนี่ยเจ้าของศาล
อ๋อน้องแตงอ๋อ
อ๋อ
เจ้าของ
เนี่ยมาปลูก
เจ้าของศาล
สาร
เจ้าของศาลเนี่ยมาปลูกงวดงวดก่อนมาปลูก
อ๋อ
ถูกเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบสองงวดเจ็ดสิบสองนะงวดเจ็ดสองนะ
เห็นแค่สามตัวใช่ไหม
อ๋องวดเจ็ดสอง
สี่เจ็ดสี่
อืม แกถูกงวดเจ็ดสองแกมาตั้งศาลให้ เห็นตัวไหนเห็นตัวไหนอาจารย์ป้อม
นี่บ่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมเจ็ดสี่
ตัวนี้อ่ะเจ็ดสี่ โอ้มันแดดแห้งครับพี่น้องขออนุญาตด้วยครับโอ้นี่พี่แดดบก
แดนแห้งโพด อ่ะ
สี่เจ็ดสี่เนาะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่นะครับสี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่นะครับ อาจารย์ป้อมนะครับ เห็นอยู่ที่ใบกล้วยสี่เจ็ดสี่นะครับ
สี่เจ็ดสี่
ผ่านมาก็ให้ถูกสามเจ็ดแล้วก็ห้าสามเก้านะคะ
ท่านผู้ชม โอ้ยลมแห้ง
งวดก่อนถูกนะครับอาจารย์ป้อมนะครับ วันนี้ให้
ที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชม
สี่เจ็ดสี่นะครับในต้นกล้วย
นี่วันนี้
แดดแรงมากเลย
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับตอนนี้แอดอยู่ที่หลักกิโลเด้อนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ลืมแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อยากแชร์ให้คนมารับชมเยอะๆนะครับ คนผู้ชมนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ แชร์ให้คนมาดูเยอะๆนะครับ จะได้ อ่ามีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศที่หลักกิโลนะครับ หลักกิโลที่ยังไม่เคยผิดเลยนะครับสิบห้าสิบหกงวดแล้วนะครับสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดงวดหรือยังก็ไม่รู้นะครับ เยอะนะหลายงวดจนจำไม่ได้จริง ๆ นะครับ ที่หลักกิโลแห่งนี้นะครับ ตัวเลขนะครับ เดี๋ยว หงายท้องจริง ๆ นะครับ ที่เมื่อสักครู่นี้
ตัวเลขหงายท้อง
ตัวเลขหงายท้อง
สี่กับห้าสอง
โอ้โอ้ทำท่าก็ว่าเจ้าที่ถีบ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่า
พักเลยเปล่า
เออ
อ๋อ
อย่างนี้เออ
เออเงียบเลย
ถ้าถ้ายันไหนถ้ายันน่ะ
ท้ายังไง
เลยยันลงมาปุ๊บหงายเงือบเงือบปุ๊บดันลงมาปุ๊บ อย่างนี้ไหมทำให้ดู
ทำให้ดูหน่อยเขาถีบเลยบ่
โอเคปุ๊บเลยครับงวดนี่ตัวนี้แม่นบ่
อ่าปึ๊บเลย ตัวไหนตัวไหนโชว์หน่อย เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจับกล้องไปทางนู้นหน่อยนึงนะ
ความครับ
เอาได้ขออนุญาตนะ
หงายท้อง ครับผม
อ่าเออขอขอขออนุญาตนิดนึงนะครับ อ่า
พี่พันเหยียบตีผม
โอ้แมนโอ้ยหนอนผมมาเลยทำไมนิ่มๆดี
ชัวร์หมื่นเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่ะทำยังไงครับเมื่อกี้นี้อาจารย์
สี่ห้าสอง
ทีบมาเลยเหรอลงมาเลยบอกอ๋อเขาทีบมาเลย
ถ้าได้เลขแล้วก็ไปเลยเดี๋ยว
อ๋อในเลขขอเลขหน่อยขอโชว์เลขทางนี้หน่อยเออทางนี้หน่อยอ่ะโอ้สี่เจ็ดสี่กับห้าสองครับ อุ้ย ร้อนจน
หมื่นเปอร์เซ็นต์เออพอแล้วอยู่แล้วต่อที่ตรงนั้นต่อกัน
อ่ะ เน็ตหลุดสี่เจ็ดสี่กับห้าสองครับ คุณผู้ชมสี่เจ็ดสี่กับห้าสองอ่ะสี่เจ็ดสี่กับห้าสองครับ ตัวเลขเด็ดๆกับอาจารย์ป้อมนะครับอ่าลงทุนมากเลยนะครับ โดนโดนถีบตก โดนถีบตกลงมาแบบ อือหือ เสียเชิงมวยแล้วนี่ <laughs> กล้องจับทันหรือเปล่า FC ได้ดูแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงนะอาจารย์อาจารย์ป้อมนะฮะโดนถีบลงนะครับ ตัวเลขนะครับสี่เจ็ดสี่กับห้าสองอ่าสี่เจ็ดสี่กับห้าห้าสองนะครับ อาจารย์ป้อมนะฮะชอบตัวไหนอาจารย์ชอบมากที่สุดตัวไหนเอ่ยชอบชอบสุดๆ ลองชี้หน่อยตัวนี้หมดเลย อืมนะครับอ่าชอบสุดๆ คือชอบทั้งสองตัวเลย ไหนได้จากตรงไหนเราดูหน่อยสิอ๋ออ่า จะขึ้นไปอีกบ่เนี่ยจะกล้าขึ้นบ่เนี่ยอ่าปวดเอวไหมปวดไหมนะครับ โอ้โห อาจารย์ป้อมของเรานะสู้จริง ๆ นะครับ วันนี้อ๋อก็เป็นแนวทางนะครับอ่ะอาจารย์ป้อมนะครับ วันนี้นะครับ อืมนะครับ ก็ได้เลขจากใบกล้วยตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ เอสก็มาตามห้าสองชัดมากเอาดูสิห้าสองบอกแคปหน้าจอไว้ดู อืม โอ้โหกล้วยตัวนี้คือเจ้าของศาลเขาปลูกไว้นะครับสองต้นบอกกี่ต้นฮะ
สองต้นครับ
สองต้นนะครับ วันขึ้นศาลเนาะปลูกสองต้นวันบวงสรวงเจ้าของศาลเนี่ย
ศาลเจ้าของ เจ้าของที่เขาตั้งศาลเนี่ยศาล
อ๋อ
แม่น้องแตงหมอมาปลูกวัน
แม่น้องแตง
ศาลน้องแตง
น้องแตงนะครับอ่ะในคนกระช้างก็มาด้วย
มาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่านเนี่ยครับเป็นไงบ้างตัวเลขอะไรเยอะไหม
ก็ต้องดูเอาครับผม
ไหนนายชอบก็เอาเนาะไหนชอบก็ผ่านได้
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปข้างบนด้วยกันนะครับ เมื่อกี้นี้ตามอาจารย์
เดี๋ยวรออาจารย์ต๊อดอาจารย์ต๊อดกำลังจะเข้าพิธี
ทำไง อาจารย์อาจารย์ต๊อด
อาจารย์ต๊อดอีกสักครู่อาจารย์ต๊อดที่สมุดมาอาจารย์ต๊อดก็จะ
เข้าพิธีเข้าทรงต่อ
เข้าเข้าพิธีขอโค้งสุดท้าย
อ๋อ เข้าพิธีขอเลขโค้งสุดท้ายนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็รอติดตามเด้อนะครับ เดี๋ยวอาจจะยาวๆไปเลย โอ้ยกไปยกมาตาลาย เดี๋ยวขออนุญาต นี้อาจารย์ป้อมนะครับ อาจารย์ใบหรืออาจารย์ป้อมท่านเก็บข้าวของแล้วนะครับ วันนี้จะกลับบ้านแล้วอ๋อนี่คือข้าวของอาจารย์ป้อมจะกลับบ้านแล้ววันนี้
อุปกรณ์การนี่
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์
ก็มีเสื้อ
เสื้อ
ที่เย็บอย่างดี
เย็บอย่างดี
จากนิวซีแลนด์
อันนี้ต้องอาทิตย์หนึ่งถึงจะซักได้ใช่ไหมซักซักทุกวันไม่ได้
ครับ ซักทุกปีน่ะ
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งบอก
ผมซักทุกวัน
คือเรา คือเสื้อแบบนี้มันซักซักบ่อยไม่ได้มันจะ
ไม่ไม่ได้
โอ้โห
เย็บมาจากออสเตรเลียแต่เข็มนี้เอามาจากนิวซีแลนด์
โอ้ยเนี่ยดู นิวซีแลนด์ใช่ไหมเนี่ย
ครับ ช่างนี้ต้องเอามาจากพม่า
ครับ โอ้ดูแข็งปกเลยนะ
สรุปก็ Make in Thailand
อ๋อเสื้อเราก็ เนี่ยนะครับดูนะอาจารย์อะอาจารย์ปอโมนั่นแหละอุปกรณ์เราที่เราจะกลับ อืมจะกลับบ้านไหมวันนี้
จะเดินทางกลับสำนัก
จะเดินทางกลับแล้ว กลับสำนักแล้ว โอ้ทำเหมือนมันกดเลยเนี่ย
แกพูดไม่ได้
เกิดขึ้นไม่ได้
แต่พูดไม่ได้
แต่อ่านออกเขียนได้
อ่านออกเขียนได้อ๋อนี่ฮะ
ปากเอาต่อ
อ่านี่นี่จะไปด้วยใช่ไหมเนี่ยคน อาจารย์ช้างจะไปด้วยไหมเนี่ย
ครับผม
จะไปด้วยป่ะอู้
เอ่อไปส่งครับไปส่ง
ไปส่งเนี่ยฮะอาจารย์ป้อมนะครับ หลังจากวันนี้ก็อาจารย์ป้อมแก
ก็อำลาพาจาก
ได้ได้เลขแล้วก็ ได้เลขแล้วก็ล้มเลยใช่ไหมโอ้
ไปแล้ว
ในรถคันไหนไป มีทะเบียนเหรอบายบายไปแล้ว
ค่ะแปดเจ็ดหนึ่งสาม
เป็ดเจ็ดหนึ่งสามเอาน้ำไปดื่มด้วย
เอาขนมขนม
เอาขนมฉันเอาน้ำไปแล้วไปด้วยดื่มด้วย
ไหน
อืม
เอา
เอาเอาน้ำไปด้วยเอาน้ำไปด้วยเอาน้ำไปดื่มให้เราดื่มสักสองขวดอืมอ่านี่แหละครับอ่าเออนี่ครับโอ้นี่เดี๋ยวไปส่งก่อนนะ
ไปแล้วครับอาจารย์ได้ไปแล้วครับ
อาจารย์ไปไปแล้วครับ โอ้โห
เอาทำฟิวเอาทำมาถ่ายถ่ายได้ดิ
อันนี้ก็
ไหนรถคันไหน
คนกับช้างนะครับ คนกับช้างครับ ติดอาจารย์ป้อมมาจะไปด้วยใช่ไหมเนี่ยคือจะไปด้วยกันใช่ไหมเนี่ย
ไปส่งครับ
ไปส่งเนี่ยจะไปด้วยฮะไปส่งเฉยๆนะนึกว่าจะไปด้วย โอ้โห
เดี๋ยวให้อาจารย์ป้อมลา
เพิ่นมาล่ามาโอ้หนึ่งธันวาจะมาหนึ่งธันวาจะมา จะไหว้ก่อนบอกกลับนี่ก่อนกลับ โอ้เราจะไหว้แล้วไปเลยใช่ไหมรถมารับตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อาจารย์ป้อมการเราไปตามไปดูรถทะเบียนรถสักหน่อยนะก่อนที่จะไป โอ้โห ไหนนี่ออกไหมเนี่ย ดีดิใช่ไหมอาจารย์ป้อม ทะเบียนรถโอเคไหมเนี่ยทะเบียนรถคือ ดีไหม
ดี
ดีไหม
ดี
ดีไหมเนี่ย ไหนไหน
อันนี้ด้วยบ่
ดีไหมทะเบียนรถเนี่ยคือไหมไหนเชียร์สองตัวดิ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
สามเจ็ดออกไปแล้ว แกบอกว่างี้สามเจ็ดมันออกไปแล้วเหลืออยู่แปดหนึ่งหนึ่งแปด้
สามเจ็ดออกไปแล้ว โอ เหลือเร็วหนึ่งแปด
ครับ
สามเจ็ดออกไปแล้ว โอ้จริงของแกว่านะเหลือเร็วเหลืออยู่หนึ่งแปดแปดหนึ่งอ่ะลำลาลำลาเป็นไงบ้างไปไหนต่อ
ไหนอีก
ครับคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์ป้อมนะครับ จะกลับบ้านแล้วนะครับ อาจารย์ใบ้นะครับ ตัวเลขของอาจารย์ใบ้ก็หลังจากที่ อ่าเห็นเลขนะครับ ในใบกล้วยนะครับ แล้วก็ลมทิ้งเลยลงลมทิ่มเลยครับ ก็วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเดือนหน้านะครับ ก็จะมาใหม่เขาว่าท่านว่างั้นนะครับอ่ะอ่ะโชคดีเด้ออ่าโชคดีครับ bye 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 วันไหนเจอมาวันไหนเจอกัน วันไหน สาธุสาธุอ่ะอ่ะครับคุณผู้ชม ชีวิตยูทูบเบอร์ก็อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเนี่ย กินง่ายเงี้ยง่ายนะครับอ่ะลำลากันไปครับ คุณผู้ชมครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ